ห้า จุดสำคัญที่ต้องดำเนินการตรวจสอบหลังบ้านของเราเกิดน้ำท่วม จะมีที่ไหนบ้างไปดูกันค่ะ
ศาสตราจารย์อมรพิมานมาศนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย ประเมินว่าเหตุการณ์น้ำท่วมสูงอาจจะทำให้ระบบภายในอาคารได้รับความเสียหาย จึงจำเป็นต้องเข้าตรวจสอบก่อนเข้าใช้งานค่ะ โดยจะแบ่งเป็น ห้า ระบบสำคัญนะคะ ได้แก่โครงสร้าง สถาปัตยกรรม ไฟฟ้า เครื่องกล และสุขาภิบาล อย่างโครงสร้างอาคารอาจจะได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม เพราะว่าแรงดันน้ำทำให้โครงสร้างแตกร้าว หรือว่าอาจทำให้บ้านทรุด เอียง หรือว่าเคลื่อนที่ส่วนระบบสถาปัตยกรรมหรือว่าสิ่งของตกแต่งอาคาร เช่นประตูหน้าต่างที่ทำจากไม้ ก็อาจจะอมน้ำทำให้บวมหลุดร่อน ขณะที่ระบบไฟฟ้าหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แช่น้ำ เมื่อน้ำลดแล้วอาจจะใช้การไม่ได้ ไม่ควรแก้ไขเองนะคะ เพราะว่าอาจโดนไฟดูดได้ ควรจะเรียกช่างไฟหรือว่าหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบและซ่อมแซม ส่วนระบบเครื่องกลก็สำคัญค่ะ ต้องดูให้ดีๆนะคะ อย่างเช่นคอยร้อนของเครื่องปรับอากาศซึ่งอยู่ด้านนอกของบ้านรวมถึงปั๊มน้ำที่อาจจะได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมเช่นกัน ส่วนระบบสุขาภิบาลค่ะ น้ำท่วมอาจจะนำพาคราบโคลนและสิ่งสกปรกมาอุดตันในท่อระบบสุขาภิบาลต่างๆ ต้องขจัดสิ่งอุดตันทิ้งไป ท่อประปาก็ต้องทำความสะอาดเพราะว่าระหว่างน้ำท่วมอาจจะมีน้ำสกปรกไหลเข้ามาปนค่ะ ซึ่งในช่วงวันที่ สี่ถึงเก้า ธันวาคมนี้ องค์กรทางวิศวกรรมนะคะ หลายมูลนิธิค่ะ รวมถึงสมาคมผู้ตรวจสอบอาคาร ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงาน ก็เตรียมจัดโครงการฟื้นฟูซ่อมแซมระบบไฟฟ้า แสงสว่าง และตรวจสอบความเสียหายบ้านเรือนให้กับประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกคนที่เผชิญกับมหาอุทกภัยในครั้งนี้นะคะ ใครที่อยากเป็นส่วนหนึ่งส่งกำลังใจให้ก็คอมเมนต์ผ่านทางนี้ได้เลยค่ะ